สวัสดีครับวันนี้ลุงเล่าเรื่อง ก็จะมาเล่าในเรื่องของการพยากรณ์ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลา ราศีแรกนะครับคือราศีเมษ ราศีเมษ ธุรกิจอาจจะติดขัดนะครับอาจจะมีปัญหาขอให้หาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคนที่เก่งจริงรู้จริงมาช่วยเหลือนะครับถ้าหากไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าติดขัดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยอย่าเอาแค่คนรู้จักหรือคนสนิทมาช่วยนะครับขอให้หาว่าเป็นคนที่รู้จริงเก่งจริงหรือเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับให้มาทำการช่วยเหลือ องค์กรของคุณนะครับหรือหน่วยงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะ ต้องการปรับปรุงโครงสร้างหรือหรือโครงสร้างใหม่ re-engineering อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการยุบแผนกหรือมีการควบรวม หรือมีการนำคนออกบางส่วนเพื่อให้องค์กรอยู่รอดนะครับ การเงินคนราศีเมษมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่นะครับอาจจะมาจากการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าหรือหน่วยงานต่างๆอยู่นะครับ ความรักถ้าเป็นคนโสด คุณอาจจะเจอคนที่ชอบ แม้ว่าเราจะมีความคิดว่า ด้อยกว่าคนอื่นนะครับเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาจะชอบเราไหมแต่ ก็ขอให้ใจสู้นะครับแล้วอย่ายอมแพ้อย่าท้อถอยนะครับลุยไปเลยนะครับ คุณอาจจะชนะในเรื่องของความรัก ครั้งนี้ก็ได้นะครับ สุขภาพ ช่วงนี้จิตใจอ่อนแอนะครับทำให้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะครับอาจจะมีการวิตกจริต คิดมากไปนะครับเลยคิดว่าเอ้ยเราป่วยเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าใจเย็นๆนะครับมองบวกเอาไว้จิตใจทำให้เข้มแข็งนะครับ ในเดือนนี้เลขมงคลที่น่าสนใจมีเลขสี่ศูนย์เก้านะครับ ราศีพฤษภการงานคุณในช่วงเดือนนี้คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับคุณยังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานของหัวหน้าผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานนะครับการทำงานคุณราบรื่นดีประสบความสำเร็จดีไม่มีปัญหานะครับ การเงินอย่ามัวแต่สนใจเรื่องอื่นนะครับจนกระทั่งปล่อยปละละเลยที่จะไม่คิดหาทางเพิ่มรายได้นะครับคุณควรมองลู่ทางหรือมองว่าจะเพิ่มรายได้หรือจะเก็บเงินเก็บทองอย่างไรดีนะครับเก็บเงินเก็บทองไว้บ้างอย่าใช้จ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะครับ บางคน ก็อาจจะมีการ เพิ่มรายได้ จากการละเล่นหรือเกมการแข่งขันบางประเภทนะครับ ความรักเป็นความรักที่ให้เขาหมดหัวใจทุ่มเท รับได้ทุกอย่างเลยนะครับยอมเป็นเบี้ยล่างก็ได้นะครับไม่ยอมไม่ไม่ขัดใจไว้ง่ายนะครับไม่ยอมขัดใจเลยเขาจะเอาอะไรเรายอมให้หมดทุกอย่างสุขภาพให้ระวังระบบเรื่องของของเหลวในร่างกายไว้บ้างนะครับหรือพวกระบบเลือด โลหิตต่างๆนะครับของร่างกายเราตรวจบ้างอะไรบ้างนะครับ เลขมงคลที่น่าสนใจมีเลขสี่ แปด หก เก้า ราศีมิถุน ราศีมิถุน ถ้ายังมีปัญหาภายในองค์การนะครับหรือมีสิ่งที่ยังติดค้างติดขัดกันอยู่ให้รีบแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตที่กระทบถึงหุ้นส่วน หรือลูกค้าได้ในอนาคตนะครับ การเงินยึดคติไว้ถ้าไม่เหนื่อยไม่มีเหงื่อไม่รวยนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ยอมเหนื่อยยอมลำบากนะครับ ถือว่าวันหยุดมีน้อยก็ช่างมันคนอื่นเขาหยุดคนอื่นเขาพักเราไม่หยุดไม่พักยังไงก็ต้องรวยแน่นอน เป็นการใช้ความสามารถนะครับทำให้มันมีรายได้เข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องลุยเราต้องยอมเหนื่อยเข้าไว้ก่อนนะครับ บางคนอาจจะมีการแข่งขันกันในโลกของธุรกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องใช้ความรวดเร็วนะครับกระฉับกระเฉงนิดหน่อยนะครับ ความรักคนที่เราใฝ่ฝันคนที่เราจินตนาการไว้จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะครับ ให้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงและก็ขอให้ระวังพวกที่เข้ามาแบบที่ไม่จริงใจไว้ด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เลขมงคลคือเลขเจ็ดหนึ่งสองห้า ราศีกรกฎ ราศีกรกฎคุณกำลังคิดปรับปรุงวิธีการทำงานวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ กำลังมีการระดมสมองกันอยู่ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน บางคนถ้ากำลังจะตั้งบริษัทผลิตสินค้าหรือรับผลิตรับวิจัยสินค้าอยู่ไปได้ดีนะครับช่วงนี้ลุยได้เลย รายได้คุณมีเข้ามาหลายทางอยู่นะครับจากความสามารถของคุณเองบางคนมีโชคจากการการเสี่ยงโชคหรือจากรางวัลที่คุณได้ด้วยนะครับ ความรักเป็นความคิด ที่คิดว่าตนเอง ไม่เหมาะกับคู่ไม่เหมาะกับคนรักจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นการน้อยใจนะครับที่มันแวบเข้ามาเป็นบางขณะเท่านั้นเองคิดว่าเขาไม่ได้รักเราเพียงแต่ว่าที่เขาอยู่กับเราที่เขาคบกับเราก็คือเขาสงสารเขาเมตตานะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมันจะทำให้ตัวเองจิตตกเปล่าๆนะครับ หรือถ้า คุณเลิกไม่ได้ในความคิดนี้ ก็ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันนะครับเป็นกำลังใจไม่ท้อให้สู้ฝ่าฟันลุยต่อไปเลยนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นไป สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนะครับเลขมงคลมีเจ็ดหกห้า ราศีสิงห์ ช่วงเวลานี้บางคนมีโอกาสที่กลับมานั่งทบทวนหรือคิดทบทวนตัวเองปรับปรุงตัวเองนะครับว่าอะไรที่เรายังทำไม่ได้ก็พัฒนาตนเองซะ งานช่วงนี้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ของเราเป็นหลักนะครับไม่ต้องไปง้อขอความช่วยเหลือจากคนอื่นถ้าเราทำเองเก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆลุยไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำได้เหมือนกันสำคัญที่ภาพลักษณ์ของเราที่คนอื่นเขามองเห็นเรานะครับคุณปรับปรุงภาพลักษณ์เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มัน ทันสมัยหรือ แก้จุดบกพร่องต่างๆให้ได้ก่อนนะครับรายได้ดีมีเงินเข้ามาแต่บางครั้งไพ่ก็บอกอีกแนวหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า ถ้าไม่มีรายได้เข้ามาก็แปลว่าคุณจะต้องมีรายจ่ายแบบกระทันหันเลยที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เผื่อไว้นะครับแต่ที่สำคัญคือไพ่เตือนไว้ว่าอย่าไปยุ่งกับเงินนอกระบบนะครับมันจะทำให้กลายเป็นปัญหาได้ ความรัก ต้องการกำลังใจต้องการคนมาดูแลหัวใจนะครับบางคนก็ ไม่คิดอะไรละ คนรักสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องขัดคำสั่งไม่ต้องคิดเองง่ายดีสบายดีด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงดีเลขมงคลมีเลขเบิ้ลแล้ว มีห้า เจ็ด เจ็ด ราศีกัน บางคนช่วงนี้เป็นช่วงหมดไฟซะอย่างนั้นนะครับเบื่องานเบื่อโน่นเบื่อนี่อยากพักอยากหยุดอยากทบทวนอะไรบางอย่างไม่อยากไปแข่งขันไม่อยากไปต่อสู้กับหลากหลายปัญหาที่มันประดังประเดกันเข้ามาในช่วงนี้นะครับอยากพักเลย การเงินระวังคุณในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือในเรื่องของหนี้สินไว้บ้างนะครับอย่าไปสร้างหนี้สร้างสินนะครับช่วงนี้ ความรักอย่าไปส่องอย่าไปติดตามเขาเดี๋ยวจะทำให้ชีวิตเครียดไปเปล่าๆนะครับ และก็ขอให้ระวังคนที่คุณรู้จักนะครับคนที่คุณ คบหาด้วยที่มาจากโซเชียลเนี่ยบางทีอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ สุขภาพระวังการปวดหลังปวดไหล่หรือพวกโรคผิวหนังอักเสบต่างๆไว้บ้างเลขมงคลในช่วงนี้คือเลขสาม สี่ หก แปด ราศีตุลเดือนนี้งานไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับใช้สติใช้ความรอบคอบค่อยๆทำค่อยๆตรวจสอบนะครับอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในที่ทำงานได้ระวังปัญหาเรื่องศัตรูหรือคนที่มีความคิดไม่ลงรอยกันนะครับ การเงินมีสองความหมาย ความหมายแรก อาจจะต้องการใช้เงินเยอะต้องการใช้เงินไปทำอะไรบางอย่างนะครับที่ต้องใช้นำเงินเก็บออกมาใช้นะครับหรืออีกความหมายหนึ่งที่ไพ่ได้บอกไว้ก็คือคุณสามารถปลดหนี้สำเร็จเป็นอิสระทางการเงินนะครับ ความรักมีความสุขดีมีคนคอยดูแลอยู่เสมอนะครับแต่ขอให้ระวังเกิดรักซ้อนได้นะครับปัญหามีปัญหาสุขภาพด้านสายตานะครับแล้วก็ระวังอุบัติเหตุไว้บ้าง เลขมงคลมีหก เจ็ดกับห้า เจ็ดนะครับ ราศีพิจิก ถึงเวลาที่คุณจะต้องโชว์ความสามารถให้คนอื่นเห็นบ้างแล้วนะครับช่วงนี้มีงานอะไรที่เขาต้องการคนอาสาหรือต้องการการแสดงออกอย่าหลบอย่ารอนะครับแสดงตนออกมาเลย ดารานักแสดงนักร้องตอนนี้รีบฉวยโอกาสนะครับมิฉะนั้นมันจะผ่านไปโดยไม่ได้ทำอะไรนะครับช่วงนี้มีโอกาสแล้วรีบฉวยโอกาสเลยมีโอกาสแสดงแล้วนะครับมีโอกาสโชว์แล้วครับความสามารถของเรา มีโชคมีลาภกลางๆไม่มากไม่น้อย รายได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเองความรักมีคู่แข่งแน่นอนนะครับแต่ คุณสามารถฝ่าฟันได้เพราะคู่ของคุณต้องพึ่งพาอาศัยคุณนะครับและคุณก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่คนเดียวไม่ได้แน่นอนนะครับ สุขภาพระวังการอักเสบของผิวหนังกล้ามเนื้อต่างๆไว้บ้างนะครับ คนโสด ใจเย็นๆนะครับยังไงคู่มาแน่นะครับใจเย็นๆอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสมัยเรียนก็ได้นะครับ เลขมงคลคือเลขสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ ราศีธนู งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าตัดสินใจที่จะทำต่อหรือลาออก ก็ควรตัดสินใจให้ดีๆนะครับถ้าคุณจะเลือกที่จะออกจากงานคุณต้องวางแผนหรือพิจารณาหลายๆอย่างประกอบด้วยนะครับเช่นว่ามีงานใหม่รองรับอยู่หรือไม่นะครับหรือถ้าออกแล้วจะทำอะไรดี นะครับตัดสินใจดีๆนะครับมันเป็นทางสองแพร่งแล้วคราวนี้ในการตัดสินใจ รายได้ ยังไงก็ไม่พอรายจ่ายนะครับมีหนี้สินมีรายจ่ายรออยู่เลยนะครับแต่ถ้าไม่พอ ให้คุยกับเจ้าหนี้ไปเลยนะครับอย่าอย่าคิดเองเออเองว่าหยุดจ่ายก็แล้วกันไม่พอนี่นาอย่านะครับไม่ดีคุยกับเขาตรงๆไปเลยเขาอาจจะยืดเวลาให้คุณหรือมีอะไรที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับลองดู ความรักระวังรักซ้อนไว้บ้างนะครับ ส่วนตัวคุณเองจริงๆแล้วทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่มีคนคอยดูแลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เลขมงคล สองสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ สุขภาพก็ระวังเรื่องของหลังและหัวไหล่ไว้บ้างนะครับ ราศีมังกร ราศีมังกรช่วงนี้อาจมีการเดินทางไกลนะครับไปติดต่อเรื่องงานย้ายงานหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจการขนส่งต่างๆไม่ว่าขนส่งสินค้าหรือส่งอาหารต่างๆยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับการเงินรายได้น้อยกว่ารายจ่ายอยู่พอควรประคองให้ดีนะครับคิดให้ดีจะใช้จ่ายอะไรบ้างความรักคนโสดยังไม่คิดจะมีคู่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ครอบครัวคุณมีความห่วงใย กันดีนะครับและตัวคุณเองก็ห่วงใย กับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือในบ้านมากนะครับในช่วงนี้ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับเลขหนึ่งสามแปดศูนย์ ราศีกุมนะครับราศีกุม งาน คุณอาจคิดว่าไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับเพราะคุณอาจจะไปเจอกับเด็กเส้นเข้านะครับหรือคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาฝากฝังมานะครับก็ถ้ามันเป็นเรื่องของการพิจารณาตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนก็ทำใจนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเดือดร้อนอะไรนะครับก็ยังมีงานมีงานทำนะครับรายได้ก็ยังมีอยู่นะครับยังทำงานไปได้เรื่อยๆการเงินจริงๆแล้วคุณก็อาจจะได้รับเงินพิเศษอย่างที่ไม่คิดมาก่อนนะครับอาจจะมาจากความดีความชอบของคุณเองนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นการเงินอาจจะเป็นตรงกันข้าม ถ้าคุณทำเอาไว้ก็คือ มีหนี้สินคุณอาจจะถูกทวงหนี้เราก็ได้นะครับถ้าทำไม่ดี ก็จะถูกทวงถูก ถามถึงหนี้สินต่างๆนะครับอันนี้มันมาจากการกระทำของคุณเองนะครับ ความรักใจเย็นๆถ้ามีอะไรพูดความจริงต่อกันนะครับอย่ามัวแต่คิดเอาชนะว่าฉันถูกฉันถูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับไม่งั้นมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้แน่นอนนะครับสุขภาพอ้วนง่ายนะครับช่วงนี้มีเลขมงคลคือเลขห้าศูนย์กับห้าหก มาถึงราศีสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับราศีมีน ต้องเอาใจใส่กับงานให้มากขึ้นกว่านี้นะครับช่วงนี้อาจใช้เวลาไปกับเรื่องอื่นมากไปหน่อย ระวังพวกที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์นะครับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์อาจจะมีปัญหากันได้นะครับปัญหาเรื่องของการเงินหรือปัญหาอะไรต่างๆนะครับลองดูดีๆเอาให้ถูกต้องเอาให้ รอบคอบนิดนึงนะครับการเงินค่อยๆสะสมไปทีละเล็กละน้อยนะครับอย่ารีบร้อนไม่อย่างนั้นอาจจะผิดพลาดได้ใจเย็นๆนะครับกับรับเงินเก็บเงินสะสม ความรักอย่าคบทีละหลายๆคนนะครับค่อยๆดูให้ดีๆหาคนที่ศีลเสมอกันเมื่อเจอกันแล้วก็พอก็หยุดได้เลยนะครับสุขภาพคุณมีความเครียดความไม่สบายใจนะครับ เลขมงคลที่น่าสนใจคือเลขสี่ สอง แปด แปด สำหรับคลิปการพยากรณ์ สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงก็ได้ พยากรณ์ครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะครับ สามารถติดตามคลิปต่างๆของลุงเล่าเรื่อง YouTube กันได้ทุกสัปดาห์นะครับ โดยเฉพาะในวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์นะครับ ลุงจะมีคลิปใหม่ๆออกให้ติดตามรับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่อง YouTube นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ